เกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยจัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน รวมทั้งบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน
ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ได้เห็นว่าสิ่งที่ท่านลงทุนไปนั้น เพื่อลูกหลานของท่านปรากฏออกมาให้เห็นในขณะเดียวกัน สิ่งที่นักเรียนนำเสนอออกมาให้เห็นนั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งก็คือนักเรียนด้วยกันนั่นแหละ ยังที่จะต้อง ได้รับการถ่ายทอด อบรมขัดเกลาต่อไป โดยโรงเรียน ได้ให้วันวันหนึ่ง ของทุกปี แล้วก็เอาวันสุดท้าย หรือเกือบจะสุดท้ายของปลายปี ให้มาตกผลึกเป็นนามธรรมให้กับผู้เรียน ซึ่งจะได้เห็นว่าครูบาอาจารย์ที่ลงทุนไปแล้วหนึ่งปีการศึกษานั้นเกิดอะไรต้องการที่จะเก็บ สองร้อยวัน ให้ออกมาเป็นกลุ่มก้อน ให้นักเรียนถ่ายทอดออกมา ให้ ครู สะท้อนกลับให้ครูได้เห็นสะท้อนกลับให้ผู้ปกครองได้เห็นอีกทอดหนึ่งและในขณะเดียวกันครูก็ยังหวังต่อว่าสิ่งที่ถ่ายทอดให้กับผู้เรียนนั้น แต่วงกลมนั้นจะต้องหมุนไปเรื่อยๆคนหนึ่งได้รับการถ่ายทอดเรียนรู้คนที่ได้รับการถ่ายทอดจะถูกถ่ายทอดให้คนหนึ่งต่อไปเวลาสมควรครับผม ผมขอเปิดการประชุมทางวิชาการสารของ สู่แหล่งเรียนรู้ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ของโรงเรียนวัดประทุมทายการามณ บัดนี้ครับผมโชคดีครับผม